สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้า นะคะ ช่องของเราเป็นช่องให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะคะ และก็อาจมีส่วนเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ลองรับฟังรับชมด้วยดุลวิเคราะห์วิจารณญาณนะคะ ก่อนให้ไพ่เล่าเรื่องเราก็ขออนุญาตขายของนิดนึงเนาะ อยากเป็นแม่หมอก็อยากเป็นนะคะ อยากเป็นคนดูดวงก็อยากเป็นนะคะ อันนี้กำไรพญานาคนะคะกำไรพญานาคนะคะปลุกเสกแล้วเรียบร้อย มีด้านท้ายเป็นหินไหมทองนะคะ ใครสั่งเป็นเซตก็ได้ค่ะ แยกก็ได้นะ อันนี้หินพระธาตุนะคะ เขาจากสามร้อยยอดนะคะ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ หินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะ มีนะเมตตามหานิยมเก้าอย่างนะคะ ใครสนใจทักถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อมีคนคิดถึงคุณมาก และอยากได้โอกาส จากคุณอีกครั้งนะคะ เขาเป็นใครนะคะ เราก็มาเริ่มเล่าเรื่องได้เลยนะจ๊ะ ขอดู energy นะคะ ของคุณก่อนแล้วกันนะคะ energy ของคุณจะปังขนาดไหนวาสันนะคะ จึงเหตุให้เขานะอยากนะคะ ขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอดู energy ของคุณก่อนนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ออกมาตามนั้น ถ้าเป็นผู้ชายก็ถือว่าเป็นผู้ชายเอาละกันนะบ่ฮู้ว่าสิเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็มาเริ่มเลยจ้า ขอดูไพ่ใบแรกนะคะ ของคุณนะคะ ไพ่ใบแรก อ่ะ ขอดู energy นะคะ อ่ะ ขอดู energy ของคุณก่อนนะคะ ไพ่ใบแรก โอ้โห Knight Knight of Cup นะคะ กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ energy ของคุณเป็นคนที่ชอบเดินทางบ่อยนะคะ เป็นคนที่ชอบสายสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้อย่างดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เข้ากับคนได้ดี และชอบชอบนะเดินทางบ่อยนะตัวคุณเองนะคะ Knight of Cup นะคะ เป็นคนที่ชอบอ่ามีเสน่ห์มากนะคะ เดินทางไปทางไหนก็มักจะมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็จะเข้ากับคนได้ดีเห็นไหม ลักษณะของคุณตอนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ทำงานเกี่ยวกับสายเดินทางได้ทั้งหมดนะคะ เหตุงานเกี่ยวกับนะคะ ที่ต้องใช้คำพูดก็ได้ เป็นเซลแมนก็ได้นะคะ เป็นคนที่ ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยได้หมดนะคะ สื่อโซเชียลได้ไหมนะคะ ใช้คำพูดเป็นหลักแล้วกันนะ เอาเป็นว่าขนาดนั้นประมาณนั้นเนาะ แล้วนี้เท่ากับมาเบิงนะคะ Energy ขยาย King Knight of Cup นะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ อันนี้นะคะ โอ้โห Three of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบค้าขายนะ หรือค้าขายแล้ว เป็นคนที่ได้เงินเรื่อยๆนะคะบ่ขาดทุนนะ ธุรกิจไปได้เรื่อยๆค้าขายหยังกับบ่ขาดทุนค่ะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะเฮ็ดงานเป็นพ่อค้าได้หมดค่ะเฮ็ดงานได้ทุกแขนงวิชาเฮ็ดงานได้ทุกแขนงวีซ่าว่าซั่นเฮ็ดงานได้ทุกสายงานค่ะหรือว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับด้านการเงินได้หมดนะคะแต่เน้นค้าขายนะคะต่อรองค้าขายการเจรจาดีนะคะค้าขายได้ทุกอย่างค่ะได้กำไรเรื่อยๆค่ะเฮ็ดงานหยังเฮ็ดค้าขายหยังได้หมดนะคะค้าขายของชำก็ได้หมดค้าขายของเสื้อผ้าได้หมดได้หมดทุกแขนงวิชาค่ะเอ้ยได้ทุกแขนงวิชาว่าซั่นได้ทุกสายการขายเนาะถ้าคุณสิขายหยังกันและได้หมดนะคะค้าขายดีค่ะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะเอาขอดู energy ของคุณอีกแล้วกันเนาะเป็นจังใดอีกโอ้คุณคิดแต่เรื่องการเงินนะคะตอนนี้นะอันนี้คืออะไร แปดดาบนะคะไพ่บ่งบอกถึงตอนนี้มีปัญหาอุปสรรครอ รอบกายคุณเลยนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ตอนนี้คุณกำลังคิดวิตกกังวลกับเรื่องปัญหาธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะบ่งบอกถึงการหาทางออกไม่ได้เรื่องอะไรคะการหาทางออกไม่ได้เรื่องอะไรขอดูหน่อยนะเป็นอีหยังโอ้โหกำลังปรับปรุงปรับเปลี่ยนแก้ไขสถานการณ์หรือกำลังจะเรียนรู้สิ่งต่างๆแก้ไขสิ่งต่างๆนะคะให้เข้ากับสถานการณ์นะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ สิ่งใดที่คุณอึดอัดตอนนี้กำลังหาวิธีแก้ไขอยู่นะเป็นยังไงอีกนะคะตอนนี้นะ โอ้โหแปดเหรียญอ๋อเรื่องการเงินนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ตอนนี้นะตัวคุณเองกำลังนะคะคิดว่าปัญหาต่างๆรุมเร้านะคะคิดเรื่องการเงินถ้าถ้าว่าถึงเรื่องสถานการณ์ตอนนี้เรื่องการเงินทุกแขนงวิชาทุกแขนงนะทุกสายงานทุกสายอาชีพนะคะตอนนี้โดยเฉพาะเรื่องการเงินตอนนี้ฝืดหมดทุกวงการเด้อค่ะเด้อบ่ว่าคุณเสียจังใดก็แล้วแต่ต้องใจเย็นๆคุณกำลังหาวิธีตัวคุณเองกำลังหาวิธีทำยังไงจะมีเงินเก็บมากขึ้นทำอย่างไรจะได้มีเงินเก็บในคลังมากขึ้นนะคิดแต่เรื่องการเงินนะเรื่องความรักคุณไม่ขึ้นเลยนะบอกเลยถึงคุณจะเป็นคน friendly นะคะเอาขอดู energy การเงินของคุณอีกหนึ่งใบนะคะ energy ของคุณอีกหนึ่งใบเป็นยังไงนะคะขอดูหน่อย energy ของคุณอีกหนึ่งใบอ่ะ energy ของคุณโอ้โห The Tower ธาตุลมนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันอ่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเรื่องอะไรอ่ะจะอ่ะผู้อ่านขอขยายให้หนึ่งใบนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินเหรอคะคุณจะรวยขึ้นเหรอหรือว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรขอเบิ่งแน่นะคะชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรไม่รู้นะคะหรือเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินเพราะจริงๆการเงินน่ะไพ่ขึ้นมาใบนี้คือว่าการเงินนะคะคิดเรื่องการเงินปรับเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการเงินหาวิธีการเงินให้มากขึ้นนะคะหรือถ้าอ่า The Tower คนเกิดวันอังคารได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ใจฮ้อนนิดนึงเนาะเกี่ยวกับขายพวกเซลล์พวกอะไรไฟฟ้าได้หมดค่ะนะคะเหตุงานอันอันนี้ก็เหตุงานเกี่ยวกับเทรดหุ้นได้หมดนะคะเหตุงานเกี่ยวกับวงเหตุงานบัญชีได้หมดเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะได้หมดค่ะนะคะมามีธาตุดินธาตุไฟหรือยกบ่ท่านได้มีแต่ธาตุ อ่า ราศีธาตุไฟเนาะว่าท่านมีแต่แต่ธาตุไฟอย่างเดียวนอกนั้นมีเหมือนทุกธาตุค่ะนะ อ่ะขอเบิงอีกนะ ขอเบิงอีกหนึ่งใบขยาย โอ้คุณจะเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ คุณกำลังจะมีหัวการค้าเกิดการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นนะเรื่องการเงินนะคุณจะเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้นจากพูดง่ายๆจากว่าบอกง่ายๆว่ามีแปดเหรียญละกะสิมีเก็บเพิ่มพูนอีกอีกนะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันจะเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้นชีวิตชีเริ่มเฮ็ดยังเพราะเพราะคุณเป็นคนหัวการค้าหรือธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณคิดแต่โฟกัสแต่เรื่องการเงินนะคะความรักไม่มีในหัวสมองเลยตอนนี้นะคะตัวคุณเองคิดแต่เรื่องเงินเงินเงินมีความมั่นคงอย่างเดียวว่าแปลกใจค่ะสิ่งใดที่คุณไม่อยากได้คุณวิ่งหนีสิ่งนั้นจะวิ่งตามคุณอ่ะขอดู energy คนคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเป็นคนเก่าหรือคนใหม่หรือใดๆทำไม energy เขาถึงอยากได้คุณนะคะโอเคเนาะอ่ะขอมาเบิ่งกันนะคะไพ่ใบนี้คืออะไรห้าไม้ Five of Wands ตอนนี้คนนี้เป็นคนที่บ้างาน fight กับงานอุปสรรคนะคะเป็นคนที่มีอุปสรรคในชีวิตเยอะแล้วต้อง fight ในทุกๆเรื่องต้อง fight ในสิ่งต่างๆนะคะชีวิตเขานะคะลำบากนะตอนนี้ต้อง fight กับทุกเรื่องอะมาดูก่อนนะคะเป็นคนที่ต้อง fight กับงานต้อง fight กับอุปสรรคต้อง fight กับทุกงานเป็นส่วนใหญ่เนาะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในเรื่องการงานเป็นคนบ้างานเป็นคนที่มีแฟชั่น passion ในงานเด้อแล้วก็เป็นคนบ้างานนะคะบ่บ่คน fight กับงานก็ต้องบ้างานเนาะบ่เพราะ energy เขาเป็นแบบนั้นนะขอดูอีกนะเป็นยังไงโอ้โห Death ตอนนี้เขาตายเขาเดี้ยงอะ ราศีพิจิกนะคะพิจิกคือ Death อาจจะเป็น Death rebirth ไหมขอดูหน่อยตอนนี้เขาป่วยอยู่หรือเปล่าไม่รู้หรือเขาเขามีอันนอนอยู่โรงพยาบาลหรือว่าป่วยบ่ได้เยียวยาหรือว่าอะเพราะทำงานเยอะไปหรือเปล่าขอขยาย Death นะคะว่าเป็นยังไงเป็นยังไงอีกขยาย Death นะคะเขาเป็นยังไงอีกอ่าขยายโอ้โห Two of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงการตัดสินใจระหว่างลังเลของสองสิ่ง Death ก็หยุดนิ่งไม่พูดไม่คุยหรือว่าอ่า ป่วยก็เป็นหรือสูญเสียใครตายก็เป็นไปได้เด้อแล้วก็อยู่ช่วงการปิดกั้นการกำลังลังเลกำลังจะตัดสินใจของสองสิ่งก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อกำลังคิดอยู่ว่าเสียวจังใดอีกนะคะอ่ะขอดู energy กำลังคิดว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์พยายามงอแล้วพยายามงออีกนะคะ เห็นไหมคนคนนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อ่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่ระวังอยู่การตัดสินใจ พยายามง้อคุณก็เป็นไปได้นะง้อแล้วง้ออีกนะคะก็บ่ได้ผลนะคะเฮ็ดจังใดกะง้อบ่สำเร็จก็เลยอัดเดียงก็เป็นไปได้นะคะอ่ะขอดู energy ของเขาอีกเสียจังใดอีกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะทำงานเกี่ยวกับการเกษตรได้เด้อเนี่ยเห็นบ่ เหตุงานเกี่ยวกับอันขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ เป็นบ้านเป็นหลักทรัพย์นะคะ ที่ดินก็ได้นะ ขายเกี่ยวกับพรีเวดดิ้งก็ได้ ขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าของสวยของงามได้หมดเด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตามไพ่นะอ่านตามไพ่แต่จริงๆแล้ว เป็นงานสื่อโซเชียลได้หมดธาตุไฟนะคะ เกี่ยวกับสื่อโซเชียลธาตุธาตุไฟ Four of Wands นะคะ เป็นงานที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลได้หมดนะอ่ะโอเค ขอดู energy เขาหน่อยนะคะ ว่าเป็นคนเก่าของคุณล่ะค่ะเพราะ Four of Wands คิดถึงเรื่องเก่าคิดถึงคนเก่านะคะ ว่าทำไมไม่ให้โอกาสฉันสักทีอ่ะขอเบิ่งอีกนะคะ เขาเป็นผู้ใดอีกมามีอีกบอโอ้โห คนนี้ The High Priestess เป็นคนที่ชอบใจบุญสุนทานนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเซนส์แรงนะคะ ดูซิเขาจะทำยังไงเซนส์แรงทำงานเกี่ยวกับสายของของสวยของงามของจินตนาการได้หมด หรือเป็นคนที่ชอบทำบุญทำงานการกุศล เป็นคนที่มีความหัวสมองดีนะคะ เป็นคนที่เซนส์ดีด้วยนะคะ The High Priestess โอ้ my god นะคะอ่ะขอดู energy ของเขานะ ทำงานเกี่ยวกับพวกจินตนาการได้หมดของสวยของงามเป็น artist ได้หมดนะคะเด้อเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ energy ของเขาดีนะอ่ะ ขอดูหน่อยนะคะสนสรุปจุดจบเขาจะทำยังไงนะคะอ๋อขอดูขอดูเขาอีกหนึ่งใบนะคะ โอ้โห ภาวะหยุดนิ่ง โอ้สี่ดาบสี่ไม้เขามีอะไรเกิดเกิดเกิดเดือนสี่หรือเปล่านะสี่ดาบสี่ไม้ ตอนนี้หยุดนิ่ง เงียบนิ่ง ไม่ทำอะไรไม่ action นะคะอ่ะขอดูหน่อยอีกหนึ่งใบนะ อีกหนึ่งใบเขาจะทำยังไง เขามีความรู้สึกว่าถ้วยมันล้มไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ยัง move on ไม่ได้นะคะ เขายัง move on ไม่ได้เพราะเขาพยายามกลับมาง้อคุณแล้วก็ง้ออีกคุณก็ไม่ไม่ไม่ให้โอกาสนะคะอ่ะขอดูซิว่าเขาจะทำยังไงอีก เครียด <laughs> เครียดหนักเลยค่ะตอนนี้นะคะ คุณไม่ให้โอกาสอ่ะขอดูหน่อยนะ อีกหนึ่งใบแล้วกันว่าเป็นยังไง โอ้โห เขาจะไม่ยอมแพ้ค่ะ เห็นไหม ตัวเขาเอง พยายาม ง้อคุณหลายครั้งแล้วคุณก็ไม่ให้โอกาส พยายามแล้วพยายามอีกนะ บัดที่นี่ก็หยุดนิ่งไปพักหนึ่ง พอพอเขาคุณถ้วยมันล้มไปแล้ว คุณก็เครียดนอนไม่หลับ แต่เขาจะไม่ละพยายามเขาอาจจะมีความผูกพันกับคุณเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนสำคัญ หรือเขาอาจคิดว่าคุณเป็นคนในครอบครัวของเขา เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนเก่าของคุณนะอ่ะขอดูเขาจะทำสำเร็จไหมสิบเหรียญเนี่ยเขาคิดว่าคุณเป็นคนในครอบครัวของเขา แล้วเขาจะทำเพื่อคุณสำเร็จไหม จะทำให้คุณใจอ่อนได้สำเร็จไหมอ่ะขอดูหน่อย โอ้โห เขาจะทำเพื่อคุณ เขาจะทำให้คุณเป็นคนในครอบครัวเขาให้ได้ เขาจะไม่ลดละวาศอก เขาสิบบ่ยอมแพ้แท้นะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรใด ๆ ให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้เขาวางแผนไว้อยากจะมีความมั่นคงกับคุณ อยากจะมีเป็นคน หรือว่าคุณเคยเป็นครอบครัวหรือเคยมีความมิตรแมนกันแล้ว แล้วก็ห่างไปนะคะ ด้วยเหตุผลที่ทำอะไรผิดไม่เข้าใจกันหรืออยู่กันคนละที่ก็แล้วแต่นะคะ แต่ไพ่บ่งบอกว่าเขาคิดว่าต่อให้เราล้มกันหลายรอบแล้ว ทะเลาะกันหลายครั้งแล้วเยาะง้อกันแล้วง้อกันอีกคุณก็ยังไม่ยอมใจอ่อน แต่เขาไม่ละความพยายาม เงียบเขาจะเงียบเขาเข้ามาแล้วหนึ่งหลายครั้งแล้วเขาก็เงียบไปพักหนึ่งเดี๋ยวก็มาใหม่ ไปคิดวิวิเคราะห์วิจารณญาณของเขาว่าอันเงียบไปเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น เดี๋ยวมันเริ่มต้นตอนนี้เขาเครียดอยู่กับตัวคนเดียว ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะเครียดนอนไม่หลับกลางคืน แต่เขาจะไม่ละความพยายาม เพราะว่าคุณเป็นคนในครอบครัวของเขานะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ บอกไว้เลยเด้อค่ะเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า จะมีการกลับมาของใครคนใดคนหนึ่งนะคะสิมีการกลับมาของใครคนใดคนหนึ่ง จะมีข่าวดีจะมีสิ่งดีๆส่งมาให้คุณนะคะ คุณมีโอกาสนะคะได้นะเริ่มต้นใหม่แน่นอน ส่วนคุณสิเอาบอแล้วแต่เด้อค่ะเด้อส่วนคุณถ้าคุณคิดว่าเขาทำให้คุณเจ็บซ้ำน้ำใจหลายมากพอนะคะ อ่ะคุณบอให้โอกาสอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าหากเขา พอให้อภัยได้ก็แล้วแต่คุณอันนี้ ผู้อ่านบอสามารถแนะแนวได้แต่ขออีกหนึ่งใบพูดตามไพ่อ่าตามไพ่ว่าสันอ่ะหนึ่งใบนะคะ รอการกลับมาของเขานิดนึงเขากำลังเตรียมเตรียม ผล เตรียมสถานการณ์นะคะ กลับมาแน่นอนนะคะเขาอาจจะกำลังรอผลผลิตจากการงานของเขาอาจจะมาช้านิดนึงนะ เพราะเขาเป็นคนที่มีภาระเยอะแยะมากมายเนาะ ต้องที่ต้องดูแลต้อง take care ในธุรกิจ รอการเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือรอการหรือตัวเขาเองกำลัง fight กับงานเหนื่อยกับงานปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายรอการแก้ไขรอการเคลียร์ของเขานิดหนึ่งนะ ถ้าคุณรอได้นะคะนะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดน่าจะเป็นเดือนสิงหาเร็วสุดนะคะตอนนี้ก็เดือนเดือนเจ็ดเนาะเนี่ยเดือนเจ็ดเดือนกรกฎาแล้วนะคะ เอาเป็นว่านะคะ ใครมาเจอคลิปนี้นะคะ ข่าวดีของคุณนะคะ จะมีการกลับมาของใครคนใดไม่ถ้าไม่ใช่สิ้นเดือนนี้ก็เป็นเดือน สิงหาค่ะ ถือขอให้คุณโชคดีเด้อค่ะเด้อนะคะ มาขอดู energy นะคะ การกลับมาของเขาครั้งนี้เขาจะทำยังไงกับคุณเด้อค่ะเด้อขอดูหน่อยนะ ขอเบิ้งแน่ค่ะเด้อนะ เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อว่าสัน <laughs> มาขอดูหน่อยเขาจะทำยังไงกับคุณ โอ้โห word waiting for โอ้โห สิ่งที่เขารอคอยเห็นไหม Divine timing is at work in your love life ปะโทนะคะ สิ่งที่เขารอคอยคือคุณนั่นแหละค่ะนะอะขออีกนะคะ เขาจะทำยังไงอีก อันนี้คือ very soon นะให้เร็วๆนี้ ขอให้เป็นเร็วๆนี้นะคะอ่ะขอดูนะคะ อ่า เป็นอย่างไรอีก อันนี้คือ ขอ recollection นะคะ โอ้โห Someone from your past is returning to your life นะคะ กลับมาแน่นอน confirm นะคะ เขาจะขอโอกาสเขาจะไม่ให้คุณห่างห่างจากไปไหนขออีกหนึ่งครับอีกอีกนั่นละกันนะคะ ว่าจังใดอีกขออีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งวาสันนะคะ very soon นี้จะกลับมานะคะ It is safe for you to love นะคะ ถ้าหากคุณนะคะสามารถให้โอกาสหยุดบ่ได้ <laughs> ถ้าหากคุณสามารถให้โอกาสเขาได้กะ ลองเบิงเด้ออันนี้ผู้อ่านบ่รู้เด้อว่าความเจ็บช้ำของแต่ละคนคืออหย่าง Pay attention to the red flag นะคะ ก็ดูนิดนึงนะว่าเขามาครั้งนี้เขาจริงใจไหมอะไรไหมนู่นนี่นั่นเช็คก่อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต่อให้เขากลับมาดีร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็มันไม่มีอะไรจริงแท้และแน่นอนนะ ความรักวาสันนะคะ ลองดูเช็คดูหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ แม่หมออ่านภาษาอังกฤษบ่เก่งนะคะ แต่ก็พอฮู้ความหมายนะคะ หรืออาจออกเสียงแสลงบ่ถูกต้องเด้อค่ะเด้อมีลาวแน่ไทยแน่ปุ่นแน่อาจอ่านไพ่สไตล์ผู้อ่านเด้อค่ะบาบาบอบอนะคะ บางทีอ่านไปก็หัวเราะไปเด้อค่ะเด้อผู้ใดมาพ้อคลิปนี้บ่ว่าจะเป็นคนใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแชร์ให้ผู้อ่านเพื่อเป็นแรงบันดาลใจคนเก่าก็ขอทั้งคนเก่าและคนใหม่บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทำสิ่งใดก็ขอประสบผลสำเร็จ ดังใจปรารถนาทุกคนเลยนะคะโชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ